คานบันไดนะ <laughs> โอ้โหสนุกละขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับมีที่ตีนบันไดระดับหนึ่งนะขึ้นมาหัวบันไดตรงนี้เข้าไปตรงนี้นะครับเข้าในบ้าน พอขึ้นชั้น2มีที่นี้ขึ้นชั้น3ขึ้นมีนี่นะครับข้างล่างเดินมาจากโรงรถขึ้นมาเพื่อเข้าครัวตรงนี้ถ้าเกิดว่าไม่ก่อผนังทำคีบลงมาก็ได้นะครับเป็นคีบลงมาปิดที่พื้นก็ทำได้แถวๆนี้เหมือนกันแล้วก็ทำหล่อคีบลงมามาแขวนกับคานข้างบนนี่นะครับแต่อย่างน้อยคานหัวบันไดแถวๆนี้ควรจะมีนะมันจะทำไงให้มันยื่นออกมา มันก็ต้องเป็นบันไดที่ไปฝากแถวๆนี้นะครับไอ้นี่ก็ไปฝากตรงนี้นะมันก็ต้องให้วิศวกรดูนะตรงนี้บันไดที่ขึ้นชั้น2นะครับมันจะเป็นคานยื่นออกมาจากคานอีกทีนะพื้นเราอาจจะทำเป็นแผ่นสำเร็จแล้วแต่นะครับผมทำเอาไว้ให้นี่มันเป็นพื้นเทในที่ไปก่อนนะครับให้ดูเป็นตัวอย่างนะถ้าอยู่ของบ้านพอมาดูตัวอย่างแบบนี้แล้วครับลองพิจารณาดูนะครับถ้าอยากได้ต้องไปคุยกันดีๆนะว่าเนี่ยคานขนาดนี้เสาขนาดนี้สร้างบ้านได้2หลัง